สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ประกาศแล้วนายกแถลงการสรุปเงินเยียวยาส่งเสริมการลงทุน รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับชมกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆ ของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่นะจ๊ะ ตรุษจีนปีใหม่จีนใช่ไหม เราก็ ประเทศไทยก็ปีใหม่ได้ตลอดอยู่แล้วเพราะเรามีคนหลายเชื้อชาติ หลายสัญชาติในประเทศไทยวันนี้ก็เป็น ผลลงนามในเรื่องของการ ให้สัญชาตินะเพิ่มเติมประจำปีตามวาระนะ ก็วันนี้ก็มีชื่อโค้ชเชเรียบร้อยแล้วนะก็เป็นคนไทยแต่ตามที่เขาร้องขอมานะครับแล้วเขาก็ดูแลการกีฬามาให้ไทยเป็นเวลายาวนานพอสมควร เรื่องต่อไปวันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นวันสำคัญอีกอันนึงก็คือวันทหารผ่านศึกใช่ไหมนะเมื่อเช้าก็มีพิธีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ในนามของ อดีตทหารคนหนึ่ง แล้วก็ในนามของรัฐมนตรีในนามของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ก็ขอแสดงความขอบคุณ ไปยังพี่น้องทหารศึกทั้งหลายนะครับ ทั้งในอดีตและปัจจุบันที่ได้ทำงานเสียสละ ด้วยความเสียสละด้วยความรับผิดชอบด้วยความกล้าหาญ มาต่อเวลาอันยาวนานนะครับเพื่อทำให้ประเทศไทย อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้ฝากกำลังใจ ให้กับทหารฐานผ่านศึกทุกคนด้วยนะครับ และช่วยกันดูแลเขาด้วยนะ แล้วปีนี้ก็เป็นปีปกติวันนี้ก็จะมีการจำหน่ายดอกป๊อปปี้ใช่ไหม ตั้งหลายวันมาแล้วล่ะแต่เดิมติดสถานการณ์โควิดไงก็ไม่สามารถที่จะไปตั้งจุดจำหน่ายได้หรือไป เดินจำหน่ายได้ก็ขอความร่วมมือช่วยเหลือซื้อช่วยเหลือกันซื้อ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะที่ทางภาษีเขาทำออกมากันแล้วกันนะช่วยเหลือเขาจะได้มีเงินกองทุนไปทำต่างๆอย่างอื่นนะครับ เป็นวันแห่งเกียรติยศและวันแห่งความภาคภูมิใจนะครับ คราวนี้ก็มาถามเรื่องอะไรล่ะ จากคำถามของท่านนะ เรื่องต่อไปเมื่อกี้เป็นเรื่องการประชุม BOI นะในเรื่องของ ความก้าวหน้าในการดำเนินการนะครับแล้วก็แผนงานในระยะต่อไป ซึ่งวันนี้เราก็ผมก็ได้สั่งการไปแล้วให้มีการปรับโครงสร้างของ BOI ให้ เกิดความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะเพื่อรองรับ ในสถานการณ์โลกในปัจจุบันทางด้านเศรษฐกิจด้านภาษีด้านอะไรต่างๆนะซึ่งเราจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมของเราตรงนี้เพราะฉะนั้นการลงทุนต่างๆสิทธิประโยชน์ต่างๆอาจจะต้องมีการเตรียมการในเรื่องใหม่ๆออกมา ทั้งนี้เพื่อจะให้เกิดการลงทุนใหม่ในประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้น จากการได้รับการรายงานเมื่อเปรียบเทียบ สถิติก่อนหน้าโรคโควิดระบาด และมาถึงปี 62 63 64 สถิติการลงทุนก็สูงขึ้น และมีการ ประเมินจากข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ในเรื่องการลงทุนก็มีการลงทุนจริง มากขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะสถานการณ์ในช่วงนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ก็ทำให้การเดินทางไป โน่นนี่ก็ไม่ค่อยสะดวกมากนัก นั้นหลายนักลงทุนก็ได้มีโอกาสอยู่ในประเทศไทยใช่ไหมก็ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของประเทศไทย โดยยิ่งเขาเชื่อมั่นในเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพให้กับ บริษัทของเขาให้กับแรงงานของเขาบริษัทของเขาที่ไม่จำเป็นต้องปิดกิจการ จากมาตรการของเราที่ดูแลแรงงานต่างๆโรงงานต่างๆนะฮะอันนี้เขาก็ชื่นชมเรามา ก็เป็นโอกาสของพวกเรานะครับของประเทศเรานะ เรื่องการประชุมศบค เรื่องผ่อนปรนมาตรการต่างๆก็ยังไม่มีนะก็มีเท่าที่เสนอมาแล้วในขณะนี้นะ ทุกอย่างยังอยู่ในห่วงการประเมินต่อไปนะครับทุกอย่างก็ประเมินเป็นรายสัปดาห์แหละนะ แต่ที่มันสูงขึ้นว่าอย่างไงลดลงว่าอย่างไงการฉีดวัคซีนมีผลอย่างไรวัคซีนเด็กเป็นอย่างไร นะการดูแลเยียวยา ผู้ได้รับความเดือดร้อนมาตรการของรัฐมีอะไรบ้างก็ท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะก็ค่อยทยอยดำเนินการไป ระวังก็คือในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของงบประมาณที่เรามีอยู่ด้วยที่จะต้อง สำรองไว้นะเผื่อเหตุฉุกเฉินด้วยนะครับ เรื่องของ WHO แสดงความห่วงผมก็อ่านข่าวเห็นข่าวในเมื่อวานนี้แหละ นะผมก็เป็นห่วงเราก็ประมาทไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็หลายคนก็บอกว่า ต่อไปอาจจะกลายเป็นโรคอะไรนะประจำถิ่นโรค ธรรมดาโรคปกติเหมือนโรคอื่นผมก็ยังไม่วางใจตรงนี้นะ เพราะว่าสถานการณ์มันก็จะมีความรุนแรงเกิดขึ้นในหลายประเทศด้วยกันใช่ไหม การบาดเจ็บการสูญเสียการติดเชื้อ นะของเราก็ยังอยู่ในสภาพที่ยังดูแลได้อยู่นะครับสถิติก็เห็นอยู่แล้วทุกวันนะ ก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเหมือนเดิมนะ คือตัวเลขผู้ติดเชื้อทุกวันอาจจะยังสูงอยู่แต่เราต้องมาดูที่ว่า มาตรฐานทางสาธารณสุขเรารองรับไว้ได้ไหม ใช่ไหม การเสียชีวิตเนี่ยมันเสียชีวิตจากอะไรเป็นหลัก นะเราจะแก้ปัญหานั้นได้อย่างไรก็ทำอย่างนี้มาตลอดนะจ๊ะนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยในการพิจารณานะ เรื่องการเมืองเหรอ คาดการวิเคราะห์การยุบสภานี่อย่างไรผมก็ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะเรื่องการเมืองกันนะ ก็เป็นเรื่องที่ ผมก็ต้อง อะไรวิเคราะห์สถานการณ์นะ ปรึกษาเลยกับคนที่เกี่ยวข้องทุกคนใช่ไหมจ๊ะนั่นจะบอกว่านายกจะตัดสินใจแต่ผู้เดียวมันก็ตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลที่มีอยู่นะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรหรอก สิ่งที่สำคัญที่สุดที่รัฐบาลต้องการตอนนี้คือทำงานให้ได้ บ้านเมืองมีปัญหาประชาชนเดือดร้อนก็ทำงานให้ได้ไปก่อนการเมืองก็ต้องไปว่ากันทางการเมืองต่อไป นะสิ่งที่เราจะต้องเผชิญก็คือในเรื่องของการอภิปราย ในสภาใช่ไหมก็เตรียมความพร้อมในการชี้แจงกันแล้วกัน นะหลายอย่างก็ชี้แจงไปแล้วล่ะนะ ก็ผมก็ให้เกียรตินะในการที่จะ อภิปรายอะไรก็แล้วแต่ เรื่อง ต่อรองขออีรัฐมนตรีผมว่ายังไม่มีใครขอมาเลยนะ ยืนยันว่ายังไม่มี แล้วก็ยังไม่อยู่ในแนวทางที่จะต้องปฏิบัติในเวลานี้ผมบอกแล้วไงผมทำงานก่อน เรื่องของคำว่าเลือกตั้งซ่อมเขตก็เป็นเรื่องของซ่อมเขตไป ประเทศเรามีกี่เขตอ่ะ ฮะ รัฐธรรมนูญใหม่มีกี่เขต400 เขตใช่ไหม มันจะแพ้เขต2 เขตก็เป็นเรื่องของแพ้ชนะก็ว่ากันไปตามความนิยมของประชาชน แล้วบอกว่าเพราะเป็นเพราะกระแสนิยมรัฐบาล พลเอกประยุทธ์อยู่ในช่วงขาลง ผมก็ไม่รู้กันว่าขาลงกับขาขึ้นนะ ก็ผมก็เหมือนขึ้นบันไดแล้วลงบันไดทั้งวันนะ มันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการทำงานมากกว่าผมว่านะการเมืองก็คือการเมือง เรื่องพรรคประชารัฐก็ให้กำลังใจ นะในการทำงานนะทุกคนทำงาน ไม่ง่ายนักหรอก โดยเฉพาะยิ่งการเมืองในขณะนี้นะทุกพรรคนะครับผมยืนยันนะผมทราบดีนะ ผมก็พยายามที่จะทำให้ทุกฝ่ายนะเกิดการ ความเข้าใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลนะเพราะฉะนั้นไม่ได้มีอะไรผมยืนยัน ผมพูดกับหัวหน้าพรรคร่วมทุกพรรคนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เรื่องการให้กำลังใจกับใครก็ตามให้กำลังใจกับทุกเสมอทุกคนนั่นแหละนะแต่ไปที่ทำงานร่วมกันทำความดีร่วมกัน มันก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ การเตรียมความพร้อม การประสานการทำงานภาคเศรษฐกิจไทย ก็เป็นการประสานงานกันโดยพรรคการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลกันอยู่แล้วนะ ก็เข้าใจตรงกันว่าเราก็ทำงานให้ประเทศชาตินะให้ผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตนี้ไปก่อนให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องคำกล่าวใครจะพูดคำกล่าวอะไรก็แล้วแต่นะผมไม่ใช่คนเจ้าคารีสีคารมอะไรแบบใครทั้งสิ้นนะ ก็ <coughs> ใครพูดอะไรก็ฟังมาก็แล้วกัน เรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจถามมาแล้ว ก็ไม่มีอะไรดิคำถาม เนาะ เป็นคำถามที่ปกติ คือถามรายวันอยู่แล้ว
ถามว่าแล้วเสียงตอนนี้นายกคิดว่าพอไม่ต้องเอาพรรคใหม่เข้ามาร่วมรัฐบาลไหมคะ
พรรคไหนอ่ะ
ที่แยกออกไปเป็นพรรคของกลุ่ม21 22
เอ้าเขาก็อยู่ร่วมรัฐบาลอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อก็คือสถานะก็คือร่วม
ไม่ใช่ดิก็เขาก็บอกเขายืนยันว่าเขาร่วมรัฐบาลอยู่อ่ะ
คือพลเอกประวิตร
ก็พลเอกวิทย์ก็บอกมาอย่างนั้น ใช่ไหม
แต่ไม่จำเป็นต้องปรับครม.ไม่ต้อง
ก็ยังไม่มีความคิดตรงนั้นเลยเนาะ สถานการณ์ยังไม่มีความจำเป็นถึงขนาดนั้น
นายกคะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนายกมีความจำเป็นที่จะต้องไปเป็น พรรคพลังประชารัฐเองในทางการเบื้องหลัง
ก็ยังไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นนะก็อย่างที่บอกแล้วไงอะไรมันจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นมันก็ไม่ได้แหมจนกระทั่งมันเลวร้ายจนกระทั่งมันแย่ไปทั้งหมด นะอย่างที่ผมบอกแล้วเลือกตั้งก็เลือกตั้งเป็นเรื่องธรรมดา เป็นการเลือกตั้งซ่อมใช่ไหม อันนี้ผมก็ยังเชื่อมั่นว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังเข้าใจอยู่นะไม่เป็นไรหรอก ไว้ดูถ้ามีการเลือกตั้งใหญ่เราก็ว่าอีกทีกันแล้วกันถึงตอนนั้นเนาะ เอาละนะ
การเลือกตั้งผู้ว่ากทมกับการเลือกตั้งใหญ่อะไรจะเกิดขึ้นก่อน
ก็การเลือกตั้งมันก็ต้องรอดูเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรอีกใช่ไหมเรื่องตั้งใหญ่ใช่ไหม สถานการณ์ทางการเมืองอะไรต่างก็เป็นส่วนประกอบใช่ไหมแต่เรื่องของการเลือกตั้งกทมก็คือกทมผมก็บอกไว้แล้วไง ว่าอะไรนะ พฤษภาใช่ไหมล่ะ พูดไปตั้งนานแล้วแล้วเป็นเรื่องการเตรียมการของกกตกับมทมหาไทยนะ ก็เตรียมการทุกอย่างถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไม่มีอะไรที่มัน เกิดขึ้นโดยที่ <coughs> ไม่คาดหมาย มันก็เป็นไปตามนั้นนะ การเลือกตั้งก็ต้องรอเรื่อง อะไรรัฐธรรมนูญกฎหมายลูกใช่ไหม
กฎหมายลูกสองฉบับนี้เห็นอาจารย์วิษณุ
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะนะฮะก็มันยังอยู่ขั้นตอนการดำเนินการอยู่ที่เหรอ ใช่ไหม ก็หวังได้เพียงเดียวว่า ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นกันแล้วกันเราก็จะเดินไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้แล้วเดิมนั่นแหละเนาะ
คือนายกยืนยันจะไม่ยุบตอนกฎหมายลูกยังไม่เสร็จ
แล้วผมยังไม่ยืนยันนอนยันอะไรทั้งสิ้นนะ
เรื่องบัตรสองใบให้มันตกไป
<coughs> อะไรนะ
เรื่องบัตรเลือกตั้งสองใบ
อะไรตกอ่ะ
ก็คือถ้ากฎหมายลูก
ก็ถ้าสมมติทำไมนักหนา ก็ยังประเมินมันก็มีทั้งตกและไม่ตกมีทั้งได้หรือไม่ได้สองใบใบเดียวมันยังไม่ถึงขั้นตอนการพิจารณาเขาเลย ก็อย่าเพิ่งไปลงความเห็นว่ามันจะตกหรือมันจะไม่ตก เข้าใจไหมเราก็ต้องเตรียมความพร้อมว่ามันตกก็จะทำยังไงไม่ตกจะทำยังไง ก็มันก็มีกระบวนการทำอยู่แล้วเข้าใจไหมจ๊ะ เธอเข้าใจการเมืองมากกว่านายกอีก
มีอะไรอยู่ในมือไหมคะ
มีอะไรนะ
มีไม้เด็ดอะไรอยู่ในมือ
มีกระดาษนี่ไง ไม่มีมีแต่ความ <coughs> มั่นใจมีความตั้งใจจริง แล้วก็ทำเพื่อประชาชนประเทศชาติมีแค่นั้นน่ะ
รู้สึกกดดันไหมคะที่
ไม่เลย
เวลารัฐบาลสถานการณ์การเมืองตอนนี้ว่าเป็นยังไงคะ
อะไรนะ
สถานการณ์การเมืองตอนนี้ในความรู้สึกของท่านนายกเป็นยังไงคะ
ผมก็รู้สึกเฉยๆ
ท่านนายกกดดันไหมคะที่ว่าปัญหาก็หลายอย่างแต่เวลารัฐบาลเริ่มเขาดาวน์ค่ะ ที่ว่าจะเหลืออีกปีกว่า จะแก้ปัญหาให้เสร็จทันไหมคะ
ปัญหามันแก้ รัฐบาลเดียวมันแก้ไม่ได้ต้องแก้หลายรัฐบาลเข้าใจไหม ก็ต้องช่วยกันสานไปใครจะเป็นรัฐบาลก็ต้องทำต่อกันไปนั่นแหละ วันนี้ผมก็เอาของเก่ามาแก้ตั้งเยอะแล้วใช่เปล่า ไม่มีอะไรเสร็จหรอกประเทศไทยเปลี่ยนแปลงทุก
จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับประกาศแถลงการณ์ท่านนายกรัฐมนตรีเงินเยียวยา ส่งเสริมการลงทุนที่เรานำมาฝากกันขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ